แต่อยากเล่นไวกิ้งกับเพื่อนมัน ถ้ากูไปเอง เดี๋ยวได้ตาย แต่มันไม่อุ่นแล้วจะละลายปะวะ
เพื่อนเสียเหรอ
เดี๋ยวได้กัดเป็นก้อน
แล้วทำไมได้แฟนอยู่กรุงเทพ
อุ้ย มุกไปไหมสรุป มุกไปไหมสรุป
งานดีจื้อ
อร่อย อ้าว
มิวร้องเพลงอะไร ไล่ เก่า มันเบะไปอีกแล้ว โอ้ ตีกันไปหมดแล้วไม่ได้ ถ้าเป็นเจ้าเมลยัง
你如果你不爱我，我就爱别的女孩。
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถเติมแก้วได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันอ่อน กินเลย
มีใครกินด้วยไหม
คนไทยแม่งโคตรขี้โวยวายเลยอะ
กูกินอันเล็กนะแต่ว่า คุณป้า อันเล็กนะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรห่างกันได้ไหม
กินได้ยังอ่ะ ลูกใหญ่มากอ่ะ เอาจริง เหมือนอันนี้เลย ยูทูบเบอร์ รีวิวอาหารเลยล่ะ อร่อยปะ อร่อยไหม
หวานมากหวานมากมาก เฮ้ยหวานมากมากหวานมาก เก๋ใจ หวานมาก ใช่หวานมาก
เอามันต้องลูกใหญ่ขนาดนี้เลยปะ
เหมือนมึงถือไม้ดาบอะไม้ดาบ เมืองมากเลยอะ ทำไมมันดูเมืองเขาว่าไม้ดาบ
ทำไมเราถึงมา อ๋อหน้าร้านเขา อุ้ยมันย้อยอุ้ยมึงระวังมันหก
จ้ะอะไร
เดี๋ยวหก
หกแน่หกแน่เอามือหยุมเลย
อะไรอะ อร่อยปะ
อ๋ออร่อย
ไปเดินไปขอเข้าไป
อร่อยไหม
หวาน
มีนะมึงแต่เขาไม่ได้กิน
ไม่แต่ละคน
อันนี้ถ่ายกับคนจีน
สวัสดีค่ะหมวย น่ารักเลยล่ะ
อันนี้มุกคนตามดูคนตามดิโอ้โ
เออคน
อุ้ยโคตรแปลว่าเรา
ห
เลย
ต้อง
เราต้องไปต่อขนตา
ใช่ปะล่ะ
ไปกินน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นมันสีชมพูก็เลยกิน
เออเป็นน้ำเลือดหมูเงี้ย
อร่อย
ขอชิมหน่อยดิ
อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมาก
เออดี ว้าว
กินดีๆ กินดีๆ เต็มคำ
ได้เลยเลย
มันเปรี้ยวอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยจังมึงเขามองหน้าเรา คุณภาษาลิตะกี้นี้ เอาทางไปได้
ฟินฟินเลยล่ะ ฟินฟินเลยล่ะครับ ดูไอซีร้องเพลง
ก็อร่อยอยู่นะ
ได้อยู่เนาะ
ก็อร่อยดีนะถ้ากินกับนม ให้เงิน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 
快来拍摄你的专属头条报纸吧！
สิบนาทีค่ะมาดู
แมปแมปแมป
ปะ
ไม่ไม่มีเชิญนะแต่ว่าซื้อได้นะตลอดเวลาซิงเกิลฮาวรุ่นข้าวยา
โอ๊ย
หวานไป
ไอ้ห้าขั้นชูกูไม่เอาแล้ว อยู่ที่นี้ต้อง ยื่นป้องเลยกูไม่เอาแล้วเหมือนกัน
周末，你的小小心事对我来说，
我也不是为你，伤口还没愈合。
อ่ะสีหน้าทุกคนก่อนเล่นไวกิ้ง ยิ้มเร็ว สภาพเป็นยังไงคะ รีวิว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ดรีมเวิลด์ยังไม่ได้ไปเลยนะคะดรีมเวิลด์ไวกิ้ง
นึกว่าจะเล่นอีกรอบ ขอยาดมอีกรอบ
สนุกเนาะ
สนุก
มันแน่นจัง
แรกๆสนุก หลังๆอ้วก